สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการเข้า infinox Login นะครับ จากโทรศัพท์มือถือ อันดับแรกเราก็ไปที่ Chrome ก่อนเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็ search คำว่า infinox ครับ infinox Login infinox ครับ Login นะครับ กดเข้าไปก็จะมีเว็บไซต์นะครับของ infinox Login infinox กดเข้าไปก็จะมีหน้าพื้นที่ลูกค้าตรงนี้นะครับ ให้กรอกอีเมลนะครับ และรหัสผ่านนะครับ อันนี้ผมเคยกรอกไปแล้วก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ เข้าสู่ระบบครับ
มาแล้ว
ก็จะรอสักพัก
ยังไม่เข้าเลยมาแล้วแล้ว
ครับ ก็จะขึ้นกระดานข้อมูลนะครับ ไปที่ลูกศรตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาลิงก์ไปแปะให้เพื่อนๆสมัครต่อนะครับ ก็มาตรงนี้เลยครับ บัญชีซื้อขายจริงครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีบัญชีทดลองมีหน้าหลัก เดี๋ยวเราจะไปก๊อปคัดลอกลิงก์ที่บัญชีซื้อขายจริงตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เราสามารถเอาไปโพสต์นะครับนะในเฟซ เฟซบุ๊กข้อความ ไลน์นะทับลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปสมัครแบบนี้นะครับ ก็สามารถแชร์และให้เพื่อนๆสมาชิก หรือผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้นะครับ